นายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ได้เปิดเผยว่าผู้ที่มีผลการตรวจด้วยวิธี Antigen Test Kit หรือ ATK จัดเป็นผู้ติดเชื้อเข้าข่าย Probable Case ตามนิยามของกรมควบคุมโรค ซึ่งอาจพบผลบวกปลอมได้ประมาณร้อยละ 3-5 โดยแนวทางเวชปฏิบัติการวินิจฉัยการดูแลรักษาและป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาล กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกรมการแพทย์วันที่ 21 กรกฎาคม 2564 ได้ให้แนวทางไว้ว่า ในสถานการณ์ที่มีการระบาดอาจมีความจำเป็นต้องใช้การตรวจแบบ ATK เพื่อการวินิจฉัย ถ้าหากว่าผู้ป่วยตรวจด้วยตนเองแล้วได้ผลเป็นบวก ให้ดำเนินการดูแลรักษาเสมือนเป็นผู้ป่วยโควิด-19 สามารถดำเนินการแบบ Home Isolation รับยาได้ทันที หากจะรับไว้ในโรงพยาบาลควรตรวจยืนยันด้วยวิธี RT-PCR ตามแนวทางของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และต้องแยกกับผู้ป่วยโควิด-19 รายอื่นก่อนจนกว่าจะได้ผล RT-PCR ยืนยัน นอกจากนี้ยังได้มีการหารือในที่ประชุมคณะอนุกรรมการด้านการรักษาและฟื้นฟูสมรรถนะทางการแพทย์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครในวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาโดยที่ประชุมมีมติเห็นว่าเมื่อผู้ที่มีผลการตรวจด้วยวิธี ATK ให้ผลเป็นบวก สามารถรับยารับบริการแบบ Home Isolation ได้ทันที หรือหากมีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาแบบ Community Isolation หรือในสถานพยาบาล หรือในสถานที่อื่นที่จัดไว้เพื่อดูแลผู้ป่วยโควิด-19 จะต้องได้รับการตรวจยืนยันด้วยวิธี RT-PCR แต่จะต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อการเข้ารับการรักษาใดๆ โดยให้ดำเนินการรับผู้ป่วยเข้ารับการรักษา ชี้แจงให้ผู้ป่วยรับทราบถึงความเสี่ยงจากผลบวกปลอม เซ็นใบยินยอมเข้ารับการรักษา พร้อมกับยืนยันด้วยวิธี RT-PCR เร่งรัดการรายงานผลดำเนินการแยกผู้ที่ตรวจด้วยวิธี ATK ออกจากผู้ป่วยโควิด-19 รายอื่น ระหว่างที่กำลังรอผลตรวจยืนยันด้วยวิธี RT-PCR โดยการดำเนินการดังกล่าวเป็นการปรับเปลี่ยนแนวทางเพื่อให้ผู้ป่วยโควิด-19 นั้นได้เข้าถึงการบริการได้เร็วขึ้น ลดการเจ็บป่วยรุนแรงและลดการเสียชีวิต รวมถึงเป็นการแยกผู้ป่วยจากครอบครัวและชุมชน เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของโรคได้อีกหนึ่งทาง